มากันที่เรื่องราวดีๆของเธอบ้างนะคะ เพราะว่าช่างภาพเนี่ยที่เคยได้ร่วมงานกับเธอนะคะในฐานะที่เธอเป็น brand ambassador ให้กับ L'Officiel นะคะ ก็ออกมาชมด้วยค่ะถึงความเก่งความสามารถรวมถึงความมีวินัยของเธอค่ะ
ครับ
ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุ 17 ปีนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ซุปตาสาวชมพู่อารยามีโอกาสทำงานในหลากหลายบทบาท ซึ่งการถ่ายแฟชั่นเนี่ยก็ถือเป็นผลงานที่ได้รับการตอบรับอย่างดีมาตลอด เห็นจากการที่เธอได้เป็นตุ๊กตาหน้ากล้องให้กับนิตยสารชื่อดังมากมาย อาทิ FHM Image Mars In Magazine Magaholic สุดสัปดาห์ และก็ล่าสุดนะคะกับนิตยสารสัญชาติฝรั่งเศสอย่าง L'Officiel ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ซึ่งก็ได้มีการแบ่งสัดส่วนของเนื้อหาเป็นครึ่งต่อครึ่งระหว่างฝรั่งเศสกับไทยทำให้ผู้ที่จะรับหน้าที่เป็น brand ambassador จะต้องเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความเป็นผู้นำด้านแฟชั่น รวมถึงมีความเข้าใจในแบรนด์เสื้อผ้าอย่างหลากหลาย ซึ่งแฟชั่นไอคอนตัวแม่ของไทยอย่างชมพู่อารยา สามารถตอบโจทย์การเป็น brand ambassador ของ L'Officiel ได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
และต่อไปนี้จะเป็นคำยืนยันนะครับของคุณสุรชัยแสงสุวรรณช่างภาพจากนิตยสาร L'Officiel นั่นเองนะครับเขาบอกงี้เขาบอกการทำงานของเธอเธอเป็นคนมีระเบียบวินัย รักษาเวลาในการทำงานได้ดีมาก ยินดีเปิดรับความคิดเห็นของคนอื่น รวมถึงสามารถควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ลองไปฟังคุณสุรชัยพูดถึงคุณชมพู่ครับ
ควบคุมอารมณ์ได้ดีมากในการทำงาน ก็มีครั้งหนึ่งที่คุณพ่อคุณชมพู่เสีย จริง ๆ เราถ่ายเขาวันหลังจากนั้น แต่เรายังไม่รู้ข่าว แต่เขาก็สามารถทำงานได้โดยที่เราไม่ทราบเลย ก็เป็นปกติเป็น professional ครับ จริงๆ ชมพู่เนี่ยเป็นคนค่อนข้างรูปร่างดี แต่ถือว่าไม่ได้เป็นนางแบบก็คือเตี้ยกว่านางแบบนิดนึง แต่ว่าสามารถใส่ได้เกือบทุกแบรนด์ครับผมไม่ใช่แค่หน้าตาอย่างเดียวชมพู่ค่อนข้างจะสามารถแสดงตัวตนผ่านเสื้อผ้าค่อนข้างดี ไม่ว่าถ้าจะเป็นเสื้อผ้าน่ารักอะไรเงี้ยเขาสามารถ present ตัวเองได้คือให้เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนไปได้ ชมพู่นี้มีจุดเด่นที่ตาด้วย ตาจะโตจะต้องดูตาชมพู่ไม่ให้ตกมากเกินไป เขาจะมีปัญหาเรื่องตาตกนิดหนึ่ง แต่ว่าก็จะมีช่างแต่งหน้าที่รู้ใจชมพู่ในการแต่งอยู่แล้ว
คือจุดด้อยนั้นสามารถแก้ได้ด้วยการแต่งหน้า
แก้ได้แล้วเขาก็จะรู้ตัวเอง เขาก็จะสามารถมีวิธีที่จะทำให้ใช่
สุดท้าย
จริงๆชมพู่เนี่ยเป็นคนค่อนข้าง จริงใจกับ สิ่งที่ตัวเองแสดงออกมารักในสิ่งที่ตัวเองทำคือเขาเป็นคนที่ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นคือบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยหลังจอกับ ระหว่างการทำงาน กับหน้าจอเนี่ยคนละอย่างกันแต่ชมพู่เนี่ยอาจจะ ครั้งแรกอาจจะไม่ได้เป็นคนที่รู้สึกว่า เข้าหาคนแบบ จนเกินไปก็จะมีระยะแต่พอสนิทด้วยก็จะทำงาน ได้ค่อนข้างดีแล้วเขาค่อนข้างเข้าใจเราก็คือเวลาทำงานก็ค่อนไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ค่อนข้างจะทำงานด้วยกันง่ายแล้วก็สนุก
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำชมนะคะในฐานะของคนที่เคยร่วมงานกับคุณชมพู่มาแล้ว
ถูกต้องนะครับมาช่วงนี้เรามาเจาะลึกลงไปอีกนะครับผมถึงในเรื่องของชุดวิวาห์ของคุณชมพู่กันบ้าง
คราวนี้พักเรื่องแฟชั่นวีคมาเรื่องส่วนตัวบ้าง
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องดีๆไม่มีการตำหนินะฮะ
ค่ะ
<laughs> ลองไปฟังดูครับกับช่วงสายตรงห้องข่าวครับ
สวัสดีค่ะ สายตรงจากห้องข่าว True Inside วันนี้ เราจะมาลองเดาใจชุดแต่งงานของว่าที่เจ้าสาวชมพู่อารยากันเล่นๆนะคะ เพราะอย่างที่รู้กันล่ะค่ะ การที่เธอไปร่วมงาน Haute Couture Fashion Week 2015 ที่ประเทศฝรั่งเศส เธอบอกกับทีมข่าวของเราว่าจะไปหาแรงบันดาลใจชุดแต่งงานจากงานนี้กันล่ะค่ะ แหมระดับเจ้าแม่แฟชั่นไอคอนที่ต้องนำเทรนด์ก็ทำให้เราคาดเดากันว่าชุดแต่งงานของชมพู่เนี่ยจะต้องเลิศหรูอลังการ เบาๆก็น่าจะมีอย่างน้อย 3 ชุดเป็นอย่างต่ำว่าไหมคะ ชุดสไตล์จีนน่าจะมาค่ะ เพราะครอบครัวฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวน็อตเป็นคนจีนไหหลำ ส่วนชุดฉลองสมรสออจัดเต็มแน่นอน และชุดท้าย after party หลับตานึกตามดิฉันนะคะ ต้องระยิบระยับด้วยลูกไม้ หรือไม่ก็คริสตัลฟรุ้งฟริ้งฟุ้งฟิ้งตามฉบับเจ้าหญิงในเทพนิยายที่เธอชอบล่ะค่ะ แบรนด์ที่เข้าตาเราและเดาว่าก็น่าจะเข้าตาเธอเหมือนกัน เราคาดกันไว้ถึง 3 แบรนด์ค่ะ แบรนด์แรก Alexander McQueen จัดอยู่ในท็อป 5 แบรนด์โปรดของชมพู่อารยา เพราะเธอใส่แบรนด์นี้ในอีเวนต์บ่อยมาก เสน่ห์ของ Alexander McQueen เหรอคะ นอกจากความแปลกแหวกแนวที่เป็นจุดขายตลอดกาลแล้วเนี่ย Alexander McQueen ยังชอบสร้างไอเดียใหม่ๆของการตัดเย็บ ด้วยการใช้วัสดุที่ยากจะใช้ในงานแฟชั่น ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ขนเป็ด ท่ออลูมิเนียม ที่แข็งแกร่งแต่ถูกนำมาทำให้ดูอ่อนนุ่ม ในชุดสุดอลังการได้อย่างหรูเลิศค่ะ โดยเฉพาะผลงานแห่งประวัติศาสตร์ชุดแต่งงานของ Duchess of Cambridge Catherine Middleton ที่เป็นแบบเฉพาะตัวของแบรนด์นี้ ทุกอย่างคือสิ่งที่ซาร่าเบอร์ตันมือขวาของ Alexander McQueen รับมือต่อจากเจ้าของตำนานฉายาจอมขบถ ซึ่งราคาของแบรนด์นี้โอ้อยู่ที่ประมาณ 6-7 หลักค่ะ ส่วนชุดของเจ้าหญิงเคทตกอยู่ที่หลักล้านนะคะ เพื่อให้เห็นภาพตามนะคะ ห้องข่าวของเราก็เลยลองสมมุติว่าถ้าชมพู่ใส่ชุดแต่งงานของ Alexander McQueen แล้วจะเป็นยังไง เข้าไปดูใกล้ๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเป็นยังไง มาต่อกันที่แบรนด์ที่ 2 เลยค่ะ ที่ทำให้เราต้องเทคะแนนให้กับเอลิซาฟเพราะ fashion editor ของ L'Officiel ก็ให้เสียงสนับสนุนว่าชมพู่เนี่ยเธออาจจะเลือกใช้บริการดีไซเนอร์ผู้เลื่องชื่อจากเลบานอน ชุดเจ้าสาวของเอลิซาฟเนี่ยเน้นความเป็นผู้หญิงมากๆค่ะ บวกกับความสวยงามของชุดอีกด้วย และเน้นความเป็นตัวของตัวเองสูง แถมดีกรีของดีไซเนอร์คนนี้ยังมาแรงแห่งยุค เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเอลิซาฟเป็นดีไซเนอร์ชาวเลบานอนคนแรกของโลก ที่ได้ออกแบบชุดให้กับผู้ชนะรางวัลออสการ์ปี 2002 คนนั้นก็คือฮัลลี่เบอรี่ที่ใส่ชุดของเอลิซาฟขึ้นรับรางวัลออสการ์ในปีนั้น และทำให้คนทั่วโลกเนี่ยสะดุดตากับชุดราตรีสีม่วงเข้มของเขา และการไปร่วมงานแฟชั่นครั้งล่าสุดของชมพู่ เธอก็ใส่เสื้อผ้าของเอลิซาฟหลายชุดอยู่เหมือนกัน ราคาเบาๆค่ะ เอาเฉพาะโค้ทที่เธอใส่ไปปารีสราคาอยู่ที่ 6 หลักปลายๆ ถ้าเป็นชุดแต่งงานก็จะขยับสูงตามวัสดุ น่าจะไม่ต่ำกว่า 7 หลักอีกเหมือนเคยค่ะ ดูภาพตามเลยนะคะ แบรนด์สุดท้ายที่ไม่อาจตัดทิ้งได้คือ Zac Posen แบรนด์หรูหราโดยดีไซเนอร์ชาวอเมริกันวัย 36 ปี ที่เคยทำให้ชมพู่ดูสวยสง่ามาแล้ว ในชุดสีเขียวและสีฟ้า ในเทศกาลหนังเมืองคานส์2ครั้งที่ผ่านมาท่ามกลางเสียงชื่นชมของคนทั่วโลกค่ะ Zac Posen เนี่ยถือเป็นเจ้าพ่องานพรมแดงเลยทีเดียวนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นแบรนด์ต้นๆที่ดาราจะเลือกชุดไปใส่เพื่อเฉิดฉายตามงานประกาศรางวัลต่างๆ เขาจะมีสไตล์แบบยุค 50 คือดีไซน์แบบเน้นส่วนโค้งส่วนเว้าของผู้หญิง ผสมผสานกับสไตล์เจ้าหญิงสุดคลาสสิก มีความเป็นเทพนิยายสวยงามในตัวเองค่ะทำให้แบรนด์ดังแบรนด์นี้เป็นที่หมายปองของเซเลบริตี้ทั่วโลก และสาวสวยแถวหน้าระดับโลกต่างเคยผ่านมือของ Zac Posen มาแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นนาโอมิแคมเบล นาตาลีพอร์ตแมน รีฮาน่า เคทวิลเลส แคลร์เดนส์ คาเมรอน ดิแอช เจนนิเฟอร์ โลเปส มิชาบาร์ตัน และบิยองเซ่ เป็นต้นค่ะ ส่วนราคาอ้อยพาลมจับค่ะ พอเดรสธรรมดาราคาอยู่ที่เกือบ 6 หลัก ส่วนชุดราตรีมี detail อย่างชุดสีทองเลื่อมที่เห็นอยู่นี้ ราคาเบาๆ 1.5 ล้านค่ะ สามแบรนด์ดังล้วนการันตีด้วยดีไซเนอร์มีชื่อและมีผลงานหรูหราเข้าตาทั้งสิ้น ก็ไม่แน่นะคะ ว่าที่เจ้าสาวหมื่นล้านอาจจะใช้บริการทั้ง 3 แบรนด์เลยก็เป็นได้ เพราะเธอไม่ใช้แค่ชุดเดียวแน่นอนตามสไตล์ชมพู่ และก่อนจากกันวันนี้ค่ะ เราลองเปรียบเทียบทั้ง 3 ชุดให้ดูในจอเดียวกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อชมพู่ใส่ Alexander McQueen เป็นยังไง ใส่ Elie Saab เป็นยังไง ใส่ Zac Posen แล้วเป็นยังไง สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอจะใส่ชุดของแบรนด์ไหนเนี่ยอีกไม่นานได้รู้กันค่ะ พัชรินทร์ อุดมสมปอง สายตรงจากห้องข่าว True Inside รายงาน
เจ๊ว่าไงผู้หญิงด้วยกันเจ๊ว่าเขาจะใส่ของใคร
หญิงเดา ว่าแอลลี่ซาบเดามาตั้งแต่แรกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าผู้หญิงจะมองเห็นถึงความเป็นผู้หญิงเหมือนกันหรือเปล่า
แต่ไม่แน่คุณชมพู่อาจจะหักมุมไม่ใช้แบรนด์ต่างๆเหล่านี้เลย
ใครจะไปรู้
อาจจะเป็น Dior Chanel อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ก็น่าจะแพงใช่ไหมชุดเขาต้องแบบหลักไอ้เจ็ดลงเจ็ดหลักอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องแพงอยู่แล้วล่ะ น่าจะนะชมพู่ทั้งทีเนาะ อ่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะกับ Inside Asia ค่ะ
ครับ